โอเค สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเรียนกันต่อนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะในเรื่องในเรื่องวันนี้นะคะ ในคลิปคลิปนี้นะคะคุณครูจะสอนเรื่องการทำความดีนะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่ ยี่สิบหก ถึงหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แบบฝึกหัดนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะการเป็นการบ้านให้นักเรียนถ่ายรูปการทำความดีมาคนละสองอย่างนะคะทำอะไรก็ได้นะคะที่ไหนอย่างที่ไหนก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นที่บ้านก็ได้นะคะเป็นที่อื่นก็ได้นะคะแล้วก็ส่งไลน์มานะคะถ่ายรูปส่งไลน์มานะคะแล้วก็แจ้งชื่อชั้นเลขที่วิชาให้เรียบร้อยนะคะอ่า ทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็เข้ามาเรียนนะคะ อ่าให้นักเรียนดูนะคะสังเกตดูนะคะอ่านักเรียนสังเกตดูภาพสี่ภาพนี้นะคะ ภาพแรกนะคะอ่าเป็นภาพของเด็กๆกับคุณยายนะคะกำลังทำการสวดมนต์ไหว้พระนะคะแล้วก็ภาพที่สองนะคะเป็นภาพเด็กน้อยกำลังอะไรคะวาดภาพระบายสีนะคะสวยงามเลยนะคะแล้วก็ภาพที่สามก็คือภาพการให้ยืมสิ่งของให้กับเพื่อนให้กับคนอื่นนะคะก็มีการกล่าวขอบใจนะคะอ่าเมื่อยืมสิ่งของของคนไหนก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ภาพที่สี่เป็นภาพของการทิ้งขยะลงถังนะคะอ่านักเรียนคิดว่าภาพทั้งสี่ภาพนี้นะคะบุคคลใดนะคะที่นะคะเป็นแบบอย่างทำให้มีจิตใจสงบนะคะสามารถเรียนหนังสือได้ดีนะคะระหว่างสี่ภาพนี้นะคะ อ่านะคะ ภาพไหนคะ คะก็คือนะคะเฉลยไปเลยนะคะก็คือภาพที่หนึ่งนะคะก็คือการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะฝึกจิตใจให้สงบนิ่งนะคะเพื่อการเรียนหนังสือที่เข้าใจนะคะอ่าต่อไปเลยนะ นะคะอ่ามาดูนะคะแบบอย่างการทำความดีนะคะทำยังไงนะคะอ่าศาสนาทุกศาสนานะคะคุณครูเคยบอกแล้วว่าแต่ละศาสนาให้ทุกคนทำไงคะ เป็นคนดีใช่ไหมคะเป็นคนดีนะคะทำสิ่งดีๆนะคะละเว้นความชั่วนะคะอ่าเพื่อนะคะเพื่อสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะการปฏิบัติตนเป็นคนดีนะคะสามารถยึดตามหลักคำสั่งสอนของศาสนาได้นะคะโดยมีแบบอย่างนะคะจากศาสดานะคะศาสดาต่างๆที่เราเรียนมานะคะ มาปฏิบัติกันนะคะยกตัวอย่างเช่นหนึ่งนะคะอ่าพุทธสาวกนะคะพุทธสาวกนะคะ แป๊บนึงนะ อ่าโดยหนึ่งนะคะพุทธสาวกนะคะหมายถึงหมายถึง สาวกผู้ปฏิบัติตามคำสอนนะคะในพระพุทธศาสนาในสมัยนะคะพุทธกาลนะคะนั้นมีหลายสาวกหลายคนนะคะเป็นแบบอย่างในการทำความดีนะคะมาดูตัวอย่างนะคะเช่น เช่นเช่นเช่น นะคะ อ่ามาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะสามเณรราหุลนะคะก็คือนะคะพระ พระราหุลนะคะเป็นพระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะนะคะกับนางนะคะพระนาง ยโสธารานะคะเมื่อพระชนมายุได้เจ็ดพรรษาหรือเจ็ดปีนะคะอ่าเจ็ดปีนะคะพระพุทธเจ้านะคะให้พระสารีบุตรนะคะเป็นผู้ บรรพชาราหุลนะคะเป็นสามเณรรูปแรกนะคะในพระพุทธศาสนานะคะสามเณรราหุลนะคะตั้งใจปฏิบัติตามคำสั่งสอนนะคะ อย่างดีเลยนะคะโดยโดยมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนขยันหมั่นหมั่นเพียรนะคะที่จะสืบเสาะหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจนได้รับการยกย่องนะคะเป็นพระพุทธเจ้านะคะเป็นผู้เลิศใน ทางฝ่ายการศึกษานะคะเมื่อนะคะเมื่อสามเณรอายุ สามเณรราหุลนะคะอายุได้ยี่สิบพรรษาหรือยี่สิบปีนะคะก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์นะคะ จากเณรนะคะก็ก็บวชเป็นพระต่อนะคะก็กลายเป็นพระนะคะเมื่ออายุครบยี่สิบปีนะคะและได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุเป็นพระอรหันต์นะคะ คุณธรรมของสามเณรราหุลนี้นะคะได้นำมาเป็นแบบอย่างนะคะดังนี้นะคะอ่ะหนึ่งนะคะความนะคะความมีความอดทนนะคะติดตาม ติดตามพระพระพุทธเจ้าไปต่างๆโดยไม่ย่อท้อนะคะไม่ย่อท้อแต่ความยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าทีนี้ มีอะไรอีกคะมีความขยันหมั่นเพียรนะคะ ไม่ขี้เกียจนะคะตั้งใจทำสิ่งต่างๆได้อย่างแน่วแน่นะคะอ่า มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะก็คือมีการค้นคว้าหาความรู้มาเพิ่มเติมตัวเองตลอดเวลานะคะปฏิบัติธรรมอย่างมีระเบียบวินัยเคร่งครัดนะคะแล้วก็เป็นผู้ว่านอนสอนง่ายนะคะพูดอะไรก็ทำตามนะคะไม่ขี้เกียจไม่ขัดผู้ใหญ่นะคะทำแต่สิ่งดีๆนะคะอันนี้ก็คือเป็น ตัวอย่างนะคะที่ดีของ สามเณรราหุลนะคะ อ่ะต่อไปเลยนะคะ อ่าสองค่ะชาดกค่ะชาดกนะคะชาดกเป็นเรื่องราวนะคะอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะคะที่นำมาประกอบคำหลักธรรมคำสั่งสอนนะคะให้เข้าใจง่ายนะคะอ่า เราสามารถนำเนื้อหาชาดกนะคะมาเป็นข้อคิดคติเตือนใจนะคะในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะอันนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างมาให้ย่อๆนะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะอ่าเรื่องมันมีอยู่ว่านะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งนะคะ ได้ โทษทีนะคะ กุดมพิกะ บุตติดนะคะสเถระนะคะเป็นผู้ที่นะคะมีความเกียจค้านนะคะแต่เมื่อเห็นพระภิกษุสงฆ์รูปอื่นนะคะบรรลุธรรมนะคะบรรลุเป้าหมายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะจึงได้เร่งปฏิบัติธรรมนะคะไม่ ยอมหลับยอมนอนนะคะอย่างตั้งใจเลยนะคะทีนี้เขาก็ได้ ทีนี้จนนะคะจนเขา พลิกตัวก็ล้มนะคะจนขาหักนะคะทีนี้ เมื่อพระพุทธเจ้าทราบจึงนะคะตรัสนะคะจึงตัดจึงตรัสเล่านะคะวชาดกดังนี้ว่านะคะในอดีตกาลพระพุทธเจ้านะคะ เป็นพระอาจารย์นะคะสอนชายหนุ่มห้าร้อยคนนะคะตามภาพเลยนะคะ ห้าร้อยคนนะคะวันหนึ่งชายหนุ่มเหล่านั้นนะคะ ไปเก็บฟืนนะคะไปเก็บฟืนป่านะคะชายหนุ่มคนนั้นผู้ขี้เกียจคนนั้นนะคะได้เห็นนะคะ ต้น ต้นบกใหญ่นะคะคิดว่านะคะเป็นต้นไม้แห้งนะคะ ไม่ต้องเข้าไปนะคะ หาฟืนแล้วนะคะจึงนอนอยู่ที่โคลนต้น บกใหญ่นั้นนะคะเพราะว่าคิดว่าตัวเองหาไม้หาต้นไม้หาไม้แห้งหาฟืนเจอแล้วอย่างเงี้ยก็เลยขี้เกียจก็เลยเออไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลแล้วฉันเจอแล้วอย่างเงี้ยฉันนอนพักผ่อนดีกว่าฉันฉันไม่ได้ไปหาไกลแล้วอันไหนๆก็อยู่ใกล้ๆแล้วฉันมีเวลาพักผ่อนมีเวลานอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะต่อเลยนะคะฝ่ายเพื่อนๆนะคะเมื่อเก็บฟืนได้แล้วนะคะจึงนะคะปลุกชายหนุ่มผู้ขี้เกียจขึ้นตื่นขึ้นมานะคะเขาก็ตกใจนะคะรีบลุกขึ้นมาแล้วก็กระชากกิ่งต้น บกใหญ่นะคะจนทำให้กิ่งไม้ดีดตาเขากระเด็นกิ่งไม้ดีดกระเด็นใส่ตาเขานะคะข้างหนึ่งนะคะจนตาแตกนะคะอ่าเขาเอามือกุมตาไว้นะคะแล้วหักกิ่งไม้นะคะสดมาเป็นฟืนนะคะอ่าอยู่ดีๆมองไม่เห็นนะคะทีนี้อ่าจับไปมั่วเลยแหละค่ะนะคะอ่าจนจับกิ่งไม้สดนะคะมาเป็นฟืนนะคะเมื่อเช้ารุ่งขึ้นมานะคะคนรับใช้นำกิ่งไม้สดมาก่อไฟนะคะทำอาหารแต่ก่ออย่างไรก็ก่อไม่ติดนะคะจนเวลาสายนะคะจึงรู้ว่ากิ่งไม้นั้นเป็นกิ่งไม้สดนะคะทำให้ทุกคนไม่ได้รับประทานอาหารเช้านะคะชายหนุ่มทั้งหลายนะคะจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้อาจารย์ฟังนะคะอาจารย์จึงเล่าตำหนินะคะ เออจึงกล่าวตำหนิโทษทีนะคะจึงกล่าวตำหนินะคะหนุ่มผู้ขี้เกียจค้านว่าไม่รู้จักว่าสิ่งใดนะคะควรทำก่อนหรือสิ่งใดควรทำทีหลังนะคะจึงเกิดผลเสียนะคะอันนี้คือไม่ได้เสียหายแค่ตัวเองเจ็บไม่พอยังโดนยังโดนพระอาจารย์ว่าอีกว่าเออแทนที่จะรีบทำงานให้เสร็จก่อนจะนอนก่อนจะอะไรก็ช่างเรามีหน้าที่ที่ต้องทำเราก็ต้องทำหน้าที่หลักนั้นก่อนใช่ไหมคะอันนี้เหมือนกันอ่าคิดว่าตัวเองเจอไม้แล้วไม่หาต่อไม่คิดจะหักมาดูหรือไม่คิดจะมองเอ่อจะจะจะเก็บมาดูอย่างเงี้ยสู้นอนหลับนะฮะพอตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยก็โดนไม้ดีดตาก่อนอะไรอย่างเงี้ยจึงทำให้ เขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็ได้รับการตำหนิจากผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะนิทานชาดกเรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่าการไม่รู้จักลำดับความสำคัญของงานว่าสิ่งใดควรทำก่อนสิ่งใดควรทำหลังนะคะย่อมทำให้เกิดผลเสียหายนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วก็ข้อคิดนะคะอ่ะมาดูค่ะอีกเรื่องนึงค่ะ เรื่อง เอ่อเรื่อง วารินนะคะทชาดกนะคะ อ่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวานรวานรก็คืออะไรคะลิงนะคะที่มีพละกำลังมากนะคะได้กระโดดเข้าไปหากินที่เกาะนะคะมีเรื่องราวดังนี้นะคะอ่านักเรียนดูเลยนะคะพญาวานรตัวหนึ่งนะคะมีพละกำลังมากนะคะชอบกระโดดข้ามไปหากินที่เกาะนะคะวันหนึ่งนะคะ จระเข้ได้ มาคอยอยู่ระหว่างทางนะคะ ข้ามมาเพื่อจะจับพญาวานรกินนะคะเมื่อพญาวานรมองเห็นนะคะเห็นก้อนหินสูงขึ้นนะคะผิดปกตินะคะจึงสงสัยว่ามีจระเข้มานอนอยู่บนก้อนหินคอยดักจะจับกินตนอยู่อะไรประมาณนี้นะคะจึงนะคะออกอุบายร้องเรียกก้อนหินสามครั้งนะคะเมื่อจระเข้ ไม่ต้องเอ่อไม่ไม่ไม่ร้องตอบนะคะพญาวานรจึงกล่าวขึ้นว่านะคะเจ้าก้อนหินเอ๋ยนะคะทำไมวันนี้เจ้าถึงไม่ร้องตอบเรานะคะ ทุกวันเจ้าจะร้องตอบเรานี่นาอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะต่อไปเลยนะคะเมื่อจระเข้ได้ยินนะคะดังนั้นจึงร้องตอบออกไปนะคะทำให้พญาวานรรู้ว่าจระเข้ที่ดักซุ่มอยู่นะคะ ด้วยความที่พญาวานรเป็นผู้ฉลาดนะคะจึงรู้จักสังเกตโดย โดยธรรมชาตินะคะเมื่อ เมื่อจระเข้อ้าปากนะคะ ตาทั้งสองข้างนะคะก็จะหลับลงนะคะ จึงลวงให้จระเข้อ้าปากแล้วกล่าวว่า ท่านอ้าปากค้างไว้เราจะกระโดดเข้าปากท่านเองอ่าเห็นไหมดูภาพนะคะอ่าเมื่อจระเข้อ้าปากนะคะตาทั้งสองข้างของเขาก็หลับลงนะคะพญานอนจึงรีบกระโดดนะคะเกาะ จากเกาะ ไปบนศีรษะนะคะของจระเข้และกระโดด ต่อไปถึงฝั่งอย่างรวดเร็วนะคะทำให้นะคะลิงวานอนนะคะได้รอดตายไปนะคะอ่ะนิทานเรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่านะคะชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะคะผู้ที่มีปัญญานะคะ ปัญญาย่อมแก้ไขปัญหาได้ ได้นะคะได้ตลอดนะคะซึ่งจะทำให้ล่วงพ้นจากพันอันตรายภัยอันตรายได้นะคะอ่ะ อันนี้ก็ จบลงไปนะคะสองเรื่องนะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะแบบฝึกหัดของเรานะคะก็คือให้นักเรียนถ่ายภาพการทำกิจกรรมความดีกิจกรรมทำอะไรก็ได้นะคะที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้นะคะถ่ายรูปส่งมาครูมานะคะพร้อมกับบอกชื่อชั้นเลขที่นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย